สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่บ้านพี่เติ้งนะครับ เดี๋ยวจะกลับกรุงเทพละ มันที่ 3 มกราคมนะครับ หลังจากปิดตรุษจีนกันมา ก็ มาเห็นบทความอันหนึ่งนะครับใน Facebook เมื่อเช้า คุยกันนิดนึงเรื่องของการเลี้ยงดูลูก พี่ก็ทำงานให้มูลนิธิศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็กก็แปลหนังสือเรื่องของการเลี้ยงดูลูกเนาะก็มีหลายมุม มุมนี้พี่ว่าดีมากเลย เขาบอกว่าพ่อแม่อย่ายัดเยียดการศึกษาให้ลูกเกินไป จริงๆเรื่องการศึกษามัน เป็นความเห็นกันแล้วกันอย่าไปตัดสินนะว่าบ้านไหนเลี้ยง ผิดเลี้ยงถูกเอาว่า เรามา ดูบทความแล้วเราลองมาดูว่า พี่เองก็มีลูก ประสบการณ์เราเลี้ยงลูกมาเนี่ย ไม่อยากจะสรุปว่าผิดหรือถูกเพราะว่ามันก็ เป็น สไตล์ใครสไตล์มัน แต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยก็คือเรื่องที่บทความเขียนเนี่ย มันเกิดขึ้นมานานแล้วล่ะมันไม่ใช่เกิดขึ้นมาในยุคนี้แต่ว่า มันอาจจะมีรูปแบบต่างกัน ลักษณะ โรงเรียนกวดวิชา การเรียนออนไลน์อะไรมันก็เปลี่ยนไปแต่ว่ามาดูว่าวิธีคิดของพ่อแม่เนี่ยนะฮะ มันมีกลุ่มหนึ่งแล้วกัน แต่ไม่ใช่ผิดหรือถูกนะครับอันนี้มันเป็นอิสระอยู่แล้วว่าสไตล์การเลี้ยงลูกที่บอก เดี๋ยวเรามาอ่านด้วยกันเขาเขียนได้กระชับดีเรามาพูดเองก็ ไม่ได้เหมือนนี้หรอก เขาบอกว่าเข้าใจว่าทุกวันนี้การศึกษาคืออนาคตความหวังที่จะช่วยพลิกโอกาสให้ลูกคุณมีอนาคตที่ดี ตรงนี้ก็คงไม่มีใครปฏิเสธ ตอนเด็กๆจำได้ไหม ว่าเขาก็บอกว่า อยากให้เรียนสูงๆเพื่ออะไร จะได้เป็นเจ้าคนนายคนนะครับ มัน คำพูดอย่างเงี้ยนะมันก็มีคนมองต่างมุมนะบางคนว่าก็ไม่เห็นมีอะไรเลยก็คือให้ กระตุ้นให้ลูกๆเนี่ยได้เห็นความสำคัญของการศึกษา แต่มีบางมุมก็บอกว่าเนี่ย เป็นวิธีคิดที่ ให้ เรียนเพื่อที่จะ เหนือกว่าคนอื่น นะ โอกาสคนเราไม่เท่ากันเห็นไหม มันก็มองได้หลายมุมนะครับ ทีนี้เรามาดูกลางๆนะครับก็เป็นการเอาบทความดีๆมาอ่านให้ฟังแล้วกัน เขาบอกว่าหลายๆครอบครัวเนี่ยพอเห็นว่าการศึกษาเนี่ยคืออนาคตและเป็นความหวังที่จะพลิกโอกาส หลายๆครอบครัวจึงทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่มีทั้งเงินและเวลา แลกกับ การให้ลูกได้เรียนโรงเรียนดีๆมีราคาแพงนะครับ เดี๋ยวนี้เชื่อไหมว่าเทอมหนึ่งเนี่ยเด็กอนุบาลนะครับ3 semester ต่อปี 300,000 ปีหนึ่งล้านหนึ่งอะอนุบาลอะเพราะว่าอะไรนะค่าการศึกษาก็ 900,000 แล้ว ไหนจะค่ากินอยู่ค่ารับส่งค่าเครื่องแต่งตัวกิจกรรมเนี่ยล้านหนึ่งอะอนุบาลอะ ในสมัยที่พี่เรียนปริญญาตรี หน่วยกิตละ10 บาท มันก็ในแง่ของเศรษฐกิจ ค่าเงินนะมันก็ต่างแต่เอาละมาดูว่าแก่นมันคืออะไร เขาบอกว่า คอร์สติวพิเศษต่างๆเนี่ยมากมาย จนลืมไปว่าควรพัฒนาทักษะด้านอื่นควบคู่กันไปด้วย เดี๋ยวนี้ตามศูนย์การค้านะครับไปศูนย์การค้าวันเสาร์
อ่าอ่า
พ่อแม่นี่ก็คือว่าลูกก็ต้อง วันหยุดต้องตื่นแต่เช้าเพราะต้องไปเขาเรียก edutainment
อืม
มันย่อมาจาก education กับ entertainment ก็แยกเป็นสองส่วนถ้า edutainment ในส่วน education ก็อาจจะมา เน้นในเรื่องวิชาการ education แต่ถ้า entertainment มันก็เป็นการพัฒนาเรื่องของ ศิลปะ ไปปั้นแป้งโดบ้างไปเพ้นท์นะรูปหรือไปเรียนภาษา ไปเรียนดนตรีนะ ก็จะเห็นว่าเป็นแฟชั่นแล้วก็เป็นธุรกิจที่ถ้าไปดูตามห้างนะ
ครับ
ฟลอร์หนึ่งเลยอ่ะ
อ่าใช่
เป็นดงเลย แล้วพ่อแม่ก็ทำอะไร นั่งคอย
นั่งโกย
นั่งคอย
นั่งโกย
แล้วก็ หลังจากนั้นก็ไม่รู้พาไปไหนต่ออีกนะเสาร์อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเขาเขียนว่ายังไง เขาบอก พอช่วงอายุ2 ขวบเนี่ยลูกอายุ2 ขวบเนี่ย ก็ส่งลูกเข้าเนอร์เซอรี่นะครับ หมดค่าใช้จ่ายไปปีละ 8-9 หมื่นบาท
อืม
ด้วยความคิดว่า ถ้าลูกไม่เข้าเนอร์เซอรี่อ่ะ พอโตขึ้นอ่ะจะพัฒนาไม่ทันเพื่อนๆเด็กไม่รู้อะไรหรอก แต่พ่อแม่คิดละเฮ้ยมันเป็นกระแสด้วยนะว่ามันเป็นการพัฒนาเรื่องของEQ นะ ก็ ทุกโรงเรียนเขาก็จับจุดตรงนี้ได้เนาะเขาก็มีหลักสูตรนะหลักสูตรเยอะแยะหมดเอาของต่างประเทศมาก็มี ส่วนมากก็จะเป็นแนวจิตวิทยานะ ให้เด็กเขาพัฒนาถ้าเป็นเด็กเล็กหน่อยนะ เหมือนสมัยลูกพี่ ยังคลานอยู่เลยจิมโบรีเคยได้ยินไหม จิมโบรี ให้เด็กไปร้องเพลง ไปหัดคลาน ไปปีนอะไรนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยลอดอุโมงค์ไอ้โฟมอะไรอย่างเงี้ย
ถึงมันต้องมีหัดคลานด้วยนะครับ
หัดคลาน แล้วก็มีอะไรให้แบบพัฒนานิ้วเนื้อให้หัดกิจกรรมอะไรเงี้ย ตัวพี่เองก็ พอเรามีลูกเราก็เห็นไปเซ็นทรัล
ตายแล้วเราโตขึ้นมาได้ไงวะเนี่ยไม่ผ่านพวกนี้มา
<laughs> เราไม่เราปั้นอะไรปั้นดินน้ำมัน
เราโตมาได้ไง
ปั้นดินเหนียว ใช่
ใช่ อย่างรุ่นเรา โตมาไอ้ปั้นไอ้ลูกหินน่ะ ที่ไอ้เอาดินมาปั้นลูกหินแล้วก็ดีดดีดกัน
พี่ถึงบอกไงว่า ความคิดพ่อแม่นะบางครั้งก็ไม่ได้เปลี่ยน แต่ว่ามันเพียงแต่ว่ารูปแบบเท่านั้นเอง แล้วก็มีธุรกิจเข้ามา
อืมใช่
แล้วก็อาจจะเป็น ถ้ายุคนั้นนะย้อนไป20 ปีโรงเรียนประเภทนี้นะครับ จิมบรี นะก็ดังมากก็เป็นแฟรนไชส์ ของเมืองนอกมา แล้วก็มีอีกโรงหนึ่งที่จำไม่ได้ก็คือเน้นในเรื่องของให้เด็กเนี่ยออกกำลังกาย ด้วยเครื่องมือฟิตเนสแต่เป็นแบบเด็ก เพื่อจะพัฒนากล้ามเนื้อ แล้วผู้ปกครองเขาก็พอฟังเขาก็ นะถ้ามีกำลังจ่ายเขาก็พาลูกเขาไปพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยนะสมัยเด็กๆก็ถ้าบ้านนอกนะ ก็วิ่งไอ้เล่นล้อ นะม้าก้านกล้วยนะเขาแข็งแรงเหมือนกันเลย
เออ แล้วก็โดดคลองโดด
ใช่ อันนี้เขาบอกอายุ2 ขวบนะ คิดพ่อแม่คิดนะ ละไว้ในวงเล็บคือใครคิดพ่อแม่เนี่ยคิดว่ากลัวจะพัฒนาไม่ทันเพื่อน เรียนไม่ทันเพื่อน นะ แล้วก็ กลัวนะว่าถ้าลูกไม่แข็งแรงเดี๋ยวส่งลูกไปเรียนแล้วเดี๋ยวไปติดหวัดจากเพื่อนที่โรงเรียนนะวัยนี้ภูมิต้านทานยังไม่แข็งแรงพอ ไหนจะเสี่ยงกับ ถ้ามา เจอพี่เลี้ยงไม่ดีสอนแบบผิดๆอีกกลายเป็นพฤติกรรมที่ต้องเลียนแบบพี่เลี้ยงเหมือนเมื่อก่อนที่บอกว่าเอา จ้างเมื่อก่อนมีแรงงานนะพี่เลี้ยงที่เขามาหาทำมาหากินบ้านเราพวกพม่าเนี่ยคนเพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละนะก็ บางคนก็กังวลว่าจะไปได้วัฒนธรรมอะไรพ่อแม่ออกไปทำงานอยู่กับ พี่เลี้ยงพม่าทั้งวันอะไรเงี้ยก็ กลับมาก็ต้องรีบมาพูดกับลูกเพื่ออย่าให้ลืม ว่า ลูกอยู่กับพี่เลี้ยงอะไรเงี้ยนะ ที่เกิดการซึมซับไม่รู้ตัวโอเค2 ขวบนะครับ2 ขวบมันเลยคลานแล้วล่ะ ฝรั่งที่พี่แปลหนังสือเนี่ยเขาเรียก toddler toddler ก็คือวัยที่เริ่มคลานเป็น เกือบจะเข้าโรงเรียนละเป็น pre-schooler นะ พอมาถึงเข้าโรงเรียน จนถึงประถมต้นเนี่ยเขาก็บอกว่าพ่อแม่เนี่ยนะจัดเต็มเลยทั้งในและนอกหลักสูตร ต้องกวดวิชา มาแล้วเริ่มกวดวิชาแล้ว เพื่อเตรียมสอบเข้าป.1 และเสริมด้วยคณิตศาสตร์ ว่ายน้ำ ไวโอลิน ภาษาต้อง อังกฤษอย่างน้อยเป็น bilingual เดี๋ยวนี้ trilingual จีนเข้ามาอีก ก็เด็กเด็กก็เริ่มแล้วเริ่มพ่อแม่ก็เริ่มพาไปแล้วเพราะว่าพ่อแม่คิดว่าจะต้องใส่สิ่งที่ดีที่สุดนะ ด้วยความกลัวลูกจะไม่เก่งกลัวว่า จะน้อยหน้าชาวบ้าน ทีนี้บทความนี้เขาบอกว่าสิ่งที่ทำเหล่านั้นน่ะฟังดูมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะแต่ในมุมของจิตวิทยาเนี่ยเราเนี่ยในฐานะเป็นผู้ใหญ่เนี่ย เราไม่ได้ถามเด็กสักคำเลยเขาอยากหรือเปล่า เขาว่าเนี่ยมันเป็นการบล็อกสิ่งที่เรียกว่าจินตนาการ เรื่องของ creativity นะ พอลูกโตขึ้นเนี่ยเด็กคิดอะไรเองเนี่ยไม่เป็น พ่อแม่จัดให้หมดเลย เขาก็ตั้งคำถามนะว่าถ้าอย่างนี้พอเติบโตแล้วเนี่ยจะเป็นผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในอนาคตนะที่พ่อแม่คาดหวังเนี่ย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาบอกว่ามันก็เป็นการที่บังคับด้วยความรักอะให้เรียนนั่นเรียนนี่นะครับ แล้วก็ ขีดเส้นใต้เลยเป็นการปิดกั้นพัฒนาการในด้านของ จินตนาการ เรื่องของ creative เนี่ย เราพูดกันเยอะเลย innovation innovation นะ creativity เนี่ยแต่สุดท้ายแล้วมันก็โยงไปถึงตั้งแต่มนุษย์อะที่เกิดมา หรือเพียงเพราะเราแค่ยัดเยียดความฝันโอ้ตรงนี้เจ็บจี๊ดเลยอ่ะ เจ็บจี๊ดเลย
อืม
หรือเพียงเพราะพ่อแม่เนี่ยแค่ยัดเยียดความฝันที่พ่อแม่ทำไม่สำเร็จ ล้มเหลว ความล้มเหลวที่ทำให้พ่อแม่ผิดหวังนะ เอาความรู้สึกตรงนี้ไป ให้ลูกทำ
อ่า เช่น เล่นดนตรีเปียโนหรืออะไรอย่างเงี้ยมี
ใช่ไหม
ใช่
อาว่าอาดูไอ ในโซเชียลเนี่ยอาเห็นบริบท นี้ไหม ก็เยอะ
เยอะ
นะแต่เน้นอีกทีนะครับไม่ได้ผิดถูกนะนี่เรามาลอง อ่านแล้วลองคิดดูจากประสบการณ์ของเรานี่แหละ ก็คือเขาบอกว่ายัดเยียดใช้คำว่ายัดเยียดเลยนะ ยัดเยียดความฝันที่พ่อแม่ทำไม่สำเร็จความล้มเหลวที่พ่อแม่เคยผิดหวังเนี่ยไปไว้ที่ลูกให้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จเพื่อมาขีดเส้นใต้อีกนะชดเชยปม ความล้มเหลวในอดีตของพ่อแม่
อืม
คือถ้าพูดเองก็เดี๋ยวทัวร์ลงไงนี่มาอ่านให้ฟัง <laughs> อ่านให้ฟังแล้วก็ลองดูที่เราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย โอเค ก็ประถมต้นแล้ว พอถึงมัธยม คราวนี้หนักเลยนะครับบอกว่าเพื่อที่จะสอบให้ได้คะแนนดีๆเพื่อเข้ามหาวิทยาลัยดีๆ ได้เรียนพิเศษทุกเย็นเลยหลังเลิกเรียน ก็เห็นว่าเด็กนี่กว่าออกจากบ้านตื่นตี 5นะไปโรงเรียน จากโรงเรียนก็พ่อแม่ก็ไปรับก็ไปกวดวิชาอีกนะแล้วกว่าจะเลิกเรียนหมดสภาพอะเด็กหมดสภาพ นะต้องเรียนพิเศษทุกเย็นเสาร์อาทิตย์ แทนที่จะเป็นวันที่ชีวิตวัยเด็กเขาจะได้ทำอะไรที่เขาอยากจะทำบ้างก็ จัดเต็มเลย พอถึงวันปิดเทอมก็ไม่มีพักนะส่งลูกไปไหนถ้ามีฐานะหน่อยก็ส่งไปซัมเมอร์นะที่ยุโรปออสเตรเลีย แล้วบางทีลูกก็ไม่อยากไปนะพ่อแม่นี่แหละอยากให้ไป เขาบอกว่าบางบ้านเนี่ยหมดเงินปีละ 6-7 แสนบาทเพื่อให้ลูกได้เรียนในสิ่งที่คิดว่าดี วงเล็บ ไม่รู้ดีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวนี้การตลาดอะ นะเห็นเยอะแยะเลยเวลาโปรโมทเนี่ยการตลาดเนี่ยเขาเรียกว่าแหม marketing เนี่ย เห็นแล้วอยากให้ลูกเรียนก็คือด้วยความหวังดีอ่ะอยากให้ลูกเรียนในสิ่งที่ดีที่สุดนะ ก็ ปีหนึ่ง 6-7 แสนนะครับ ยังไม่ทันเข้ามหาวิทยาลัยเลยนะครับหมดไปเป็น10 ล้านมันก็น่าจะละอนุบาลก็ ปีละล้านแล้วอะลองนับดูสิ12 ปี ใช่ไหมก่อนเข้ามหาลัย ทีนี้พอถึง การทำงานเนี่ยเขาพูดว่าพอถึงทำงานเด็กที่ถูกสร้างพวกนี้พ่อแม่คิดยังไง มาเจอเขาเรียกว่าของจริงแล้วโลกแห่งความเป็นจริงแล้วพ่อแม่เขาเรียกว่าเอื้อมไม่ถึงแล้วต่อไปก็ต้องห่างปล่อยให้ลูกเขาไปใช้ชีวิตในสังคมจริงๆ พอลูกเรียนจบ พ่อแม่คาดหวังว่าโอ้โหลูกฉันเลี้ยงมาขนาดว่า อย่างดีอะ เต็มที่ลงทุนเต็มที่เลี้ยงมาอย่างพิเศษเลย เพราะฉะนั้นก็เลยถึงเวลาทำงานลูกก็มาปรึกษานะว่าอย่างเงี้ยจะทำงานที่นี่ที่นั่นนะเขาบอกว่า พอถึง จบปริญญาเนี่ยบอกพ่อแม่ก็จะคิดว่าเอ๊ะ ถ้าจะจ้างลูกฉันน่ะ มันต้องแพงกว่าเลย เพราะที่ส่งเรียนเนี่ยลงทุนไปเป็น10 ล้านเลยอะนะ ปัญหาคือนะคุณค่าของใบปริญญา พ่อแม่ กับนายจ้างเนี่ยมองไม่เหมือนกัน พ่อแม่ ให้ราคาใบปริญญาลูกเนี่ยสูงมาก เพราะเราอยู่ในกระบวนการ จ่ายเงินจริงด้วยราคาสูง อย่างยากลำบากยาวนาน20 ปี แต่นายจ้างกลับให้ราคาไม่สูงเท่า ที่พ่อแม่คิดเนี่ยนะ มันก็เลยทำให้พี่คิดว่าตอนที่ พาลูกไป เรียนใหม่ๆตอนนั้นก็ มีพ่อแม่มานั่งคุยกันว่าทำไมส่งลูกมาเรียนที่นี่ก็มีคู่หนุ่มสาวคู่หนึ่งเพิ่งได้ลูกคนแรกนะเขาก็บอกว่า เขาเนี่ยแต่งงานกันก็หลายปีแล้วล่ะแต่ยังไม่ตัดสินใจมีลูก เพราะเขาต้องพร้อมก่อน เขาต้องพร้อมนะในเรื่องของการงานก็ต้องมั่นคงสักพักอ่ะแล้วก็มี อะไรที่จะ support ลูกได้ เพราะเขาคิดว่าเขา ก็ใช้เวลาได้โอเคเลยนะ5 ปีเขาก็สำเร็จเขาก็สามารถส่งลูกมาเรียนได้เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าตอนนี้เขาตัดสินใจมีลูกแล้วเพราะว่า เขาคิดว่าเขาจะต้อง ทำงานชิ้นนี้ให้สำเร็จอีก20 ปีข้างหน้าเนี่ย20 ปี ก็เลยมีคนที่ไปนั่งคุยด้วยเขาบอกว่า พ่อแม่ เขาคิดว่าลูกเขาเป็นเหมือนกับเป็นจ็อบนึงที่เขาสำเร็จมาแล้วกับการทำงานคราวนี้เขาเกิดลูกปั๊บเนี่ยเขาจะต้องทำงานชิ้นนี้ให้สำเร็จ เขาต้องเนี่ยเหมือนที่บอกอะตั้งแต่อนุบาลประถม ก็ คิดแทนให้หมดเลย แล้วถ้า20 ปีนั้นลูกเนี่ยประสบความสำเร็จนะตามใครที่ต้องการ
พ่อแม่
พ่อแม่ต้องการเนี่ยเขาก็จะมาเดี๋ยวนี้มีโซเชียลก็โพสต์ลูกสำเร็จแล้วนะเด่นมาก
อืม อืม
สมใจพ่อแม่ พ่อแม่ทำงานสำเร็จอีกชิ้นหนึ่ง แต่ก็ไม่มีใครไปดูว่าแล้วเด็กเนี่ยเขาอยากจะเรียนเขาอยากจะเป็น เหมือนที่เขาอยากไหม พี่ว่ามันก็น่าคิดนะ เพื่อนๆหลายคนเนี่ย ลูกเนี่ย จบหมอนะ
อืม
แต่ทันทีที่จบเนี่ยก็มาต่อรองพ่อแม่ว่าหนูก็เรียนให้พ่อแม่แล้วเนาะ หนูขอเรียนอีก4 ปีได้ไหมหนูอยากจะไปเรียนศิลปศาสตร์
อืม
นะ หนูขอ เพราะว่า ก็สิ่งที่พ่อแม่อยากให้หนูก็ทำให้หมดแล้วหนูขอเรียนที่หนูชอบแล้วบางคนจะ เป็นนักธุรกิจนะเหมือนที่มีลูกหมอคนนึงที่เชียงใหม่ พ่อแม่เป็นหมอ ลูกก็เรียนให้พ่อแม่อยากให้เรียนก็ปั้นหนูมาก็โอเค แล้วตอนหลังเนี่ยเขาไปเรียนด้านเนี่ยด้านศิลปะเนี่ยแล้วก็ทำพวกลูกปัดอะไรตอนนี้เขาเป็นนักธุรกิจใหญ่ไม่เคยทำงานด้านหมอเลย เขาก็บอกเนี่ยเขามีความสุขเขาชอบแต่ถามว่ามันก็เสียเวลาไหมกับ20กับ26 ปีอ่ะเพราะหมอต้องเรียน intern นะ6 ปี มันก็เป็นข้อคิดเหมือนกัน <coughs> ทีนี้เขาก็บอกว่า <coughs> คำถามใหญ่ๆ3คำถามคือ1เลี้ยงกันมาแบบเนี้ยนะ1ลูกทำอะไรเป็นบ้าง2ลูกคุณเคยทำอะไรสำเร็จมาบ้าง นะ3ลูกคุณมาสร้างความสำเร็จอะไรให้บริษัทบ้างนี่คือคำถามที่ผู้ประกอบการที่จะเป็นนายจ้างเนี่ยเขาคิด แต่พ่อแม่คิดว่าลงทุนเยอะ เขาบอกว่าอย่าลืมว่ายุคนี้เป็นยุคที่เปิดกว้างนะตรงนี้น่าสนใจมากเลย คนอินเดีย เราไปมาอินเดียเราก็เห็นความหลากหลายชนชั้นเขามีชนชั้นด้วย
อืม
นะยิ่งหนักกว่าบ้านเราเนาะ การกีดกันทางสังคมเนี่ย <coughs> คนอินเดีย พร้อมบินมาทำงานที่กรุงเทพ เขียนโปรแกรมเก่งยังกับคลอดออกมาจากคอมพิวเตอร์เลย แถมขยันขันแข็ง ยังกับหุ่นยนต์ นะ เชื่อไหมว่าบริษัท ข้ามชาติเนี่ยที่ดังนะ ใครก็รู้จัก Unilever มันก็มีการเหยียดผิวนะ ต้องยอมรับว่าเรื่องของการเหยียดผิว คนผิวเหลืองเอเชียคนยุโรปคนผิวขาวเนี่ยยังมีอยู่ มันก็วัฒนธรรมตรงนี้เนี่ย เวลาทำบริษัทเนี่ยพอ โปรโมทคนไทยหรือคนเอเชียขึ้นมาเนี่ย มันก็ให้ขึ้นได้แค่เพดานนะแต่ top ยอดพีระมิดเนี่ย มันก็มีเรื่องของเหยียดผิวเข้ามา จะให้ขึ้น top management เพื่อมาดูแลคนผิวขาวเนี่ยเขาก็ยังกีดกันอยู่อะ ยกเว้นนะ แผนกเดียวที่คนอินเดียเนี่ยขึ้นระดับ สูงสุดได้ก็คือ ผู้บริหารไอที
อืม
เพราะฝรั่งมันสู้ไม่ได้จริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าทะลุขึ้นมาได้จาก ที่ว่า ด้วยความสามารถของอินเดียเขาเก่งมากเหมือนเราไปที่ไหนนะมันนั้น อินเดีย
มันก็รอ
บังกะลอได้ชื่อว่าเป็น Silicon Valley of India นะก็เรียกว่า Google บริษัท Facebook อะไรต่างๆก็อยู่ที่นั่นหมด IT เมือง IT เลยแหละ เนี่ยความสามารถอินเดียเนี่ยที่ ขึ้นมาระดับ global ได้ด้วยความสามารถฝรั่งยอมรับ ถ้านอกนั้นนะถ้าเป็น ฝ่ายบริหารฝ่ายการตลาดเนี่ยฝรั่งก็ถือว่าของเขาก็ไม่จำเป็นเขาก็ ต้องขึ้นเอง คนฟิลิปปินส์ อินเดีย อินโดมาเล คนเหล่านี้พร้อมมาบินมาทำงานที่กรุงเทพเพราะอะไรเพราะเขาเก่งภาษาอังกฤษ logic ในการคิดก็ดี บริหารบุคคลก็เก่งดูแลโครงการก็ดี present ได้ไม่แพ้กับฝรั่งเพราะอะไร พวกนี้ที่พี่ พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นเมืองขึ้นมาก่อนทั้งนั้นเลย โดน ยุคล่าอาณานิคม นั้นภาษาเขาดีไง ซึ่งเป็นเรื่องที่พี่พูดอยู่ตลอดเวลาว่า ภาษาเนี่ยเราตอนนี้ ranking เราอยู่อันดับหลังๆของอาเซียนเนี่ยเพราะเราไม่ใช่เราเรียนไม่เก่งหลักสูตรมาตรฐานอะไรของเราดีหมดเลยแต่เรา มาติดตรงที่ การสื่อสาร ผ่านภาษาที่สองเนี่ยนะครับอันนี้ก็ชัดเจน คนจีนไม่ต้องพูดถึง ความขยันนะอันนี้เราก็รู้อยู่แล้วคนจีนเนี่ยเสื่อผืนหมอนใบนะเราก็รู้มาคนจีนเนี่ยเขา ไม่ได้ ให้กับรูปแบบการแต่งตัวก็คือทำงานอย่างเดียวขยัน ขยันอ่านขยันขายของขยันพบลูกค้า ใจสู้ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆโดนด่าก็ไม่ยุบ คนจีนเนี่ย พวกนี้ก็คือยอดเซลแมนนะเขาบอกยอดเซลแมน ทีนี้พอมาพูดถึงคนไทย เขาบอกคนไทยยุคนี้นะปริญญามหาลัยเนี่ยมันเริ่มจะ เบลอๆไม่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนรุ่นพ่อแม่แล้ว แน่นอนนะว่า มีบางคนได้ไปต่อเจริญรุ่งเรืองโกอินเตอร์ไปได้แต่ก็มีจำนวนมากนะที่แป๊กตั้งแต่อายุยังน้อย การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ แต่หลายๆคนยังจำกัดคำว่าการศึกษาไว้เนี่ยในแค่ห้องเรียน การศึกษาคือ ห้องเรียนสี่เหลี่ยม พอยุคนี้มันเปลี่ยนแล้วการศึกษาก็คือหน้าจอที่เราจะ ท่องเป็นโลกอินเทอร์เน็ต แต่ถ้าเรายัง จำกัดอยู่แค่ ห้องเรียนเนี่ยเหมือนระบบการศึกษาบ้านเราก็คิดว่ายังบอกว่าจะต้องเรียนหนังสือก็คือการเข้าห้องเรียนแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้มันเริ่มมีหลักสูตรที่ เรา พัฒนาคนไม่ทันกับการเปลี่ยนแปลง คงจะเห็นหลักสูตรระยะสั้น non degree มี up skill ทำงานแล้วปรากฏว่า เทคโนโลยีมัน ไปเร็วยกตัวอย่างง่ายๆอู่รถเนี่ย เป็นวิศวกรเครื่องกลมีฝีมือในบริษัทเนี่ยเดี๋ยวนี้พอ ระบบมันเริ่มใช้อิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นเนี่ยไอความรู้เครื่องกลที่เรียนมาเนี่ยมันไม่มีรถให้ซ่อมแล้วอะ ทำไงก็ต้องไปเรียนคอร์สสั้นๆเพื่อจะอัปเกรด upskill ขึ้นมาใช่ไหม อันนี้โลกมันก็เปลี่ยนไป reskill เนี่ย อันนี้ก็คือว่าไม่เคยเรียนมาเลย แทบจะต้องเรียกไป take course ยาวหน่อยอ่ะ มันไม่มีอะไรจะ up ไง อันนี้ก็มีหลักสูตรมหาลัยก็เยอะที่จะต้องปรับงั้นการศึกษาที่บอกว่าโอ้โห สร้างมา 20 ปีเนี่ยมันใช้ได้เฉพาะยุคหนึ่งแล้วเนี่ยพอยุคหนึ่งมันก็ต้องขวนขวายเอง นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ keyword ก็คือการศึกษานั้นไม่ได้อยู่ในแค่ห้องเรียน ตัดสินว่าคนนั้นมีการศึกษาหรือไม่มีความรู้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยใครไม่จบไม่มีใบปริญญาคือไอ้นี่ไม่มีความรู้นะครับวุฒิ ที่โจกมานะครับก็ดูกันตรงนั้น แล้วก็หลายคนก็เชื่อว่าการได้เรียนจบสูงๆเนี่ยจะทำให้มีหน้าที่การงานดี เหมือนที่พูดเมื่อกี้ที่อาบอกอะ
จากคนนะคน
ได้เป็นเจ้าคนนายคนอนาคตไกล แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยการที่เราเรียนจบสูงๆเนี่ย ไม่ได้เป็นตัวการันตีเลยนะครับว่าเราจะประสบความสำเร็จเสมอไปนะครับ ก็ต้องเครดิตให้กับ Fundamental นะครับก็เป็นบล็อกนะครับที่เขียนเอาไว้ดีมากนะครับก็เราก็ลองมาอ่าน แล้วก็ลองมา แลกเปลี่ยนกันว่า มันเป็นข้อเตือนนะครับข้อเตือนใจว่าสุดท้ายก็ต้อง balance ต้อง balance อย่าให้สุดโต่งแล้วก็ จินตนาการของเด็กเนี่ย ก็คงจะต้องให้เด็กเขาเติบโตเป็นมนุษย์ไม่ใช่เครื่องจักรที่เราจะไปโปรแกรมเขาเป็น robot ให้ซ้ายหันขวาหัน แล้วเราก็มา มีทิศทางของประเทศนะครับว่าการตลาดการแข่งขันเนี่ยเราจะแข่งใน Red Ocean ไม่ได้ ลดแลกแจกแถมเนี่ยสายป่านไม่ถึงก็เจ๊งเดี๋ยวนี้เขาบอกว่า ต้องแข่งกันใน Blue Ocean แข่งกันด้วยนวัตกรรม แล้วก็ เรื่องของ creativity นะครับ ปลาใหญ่กินปลาเล็กหมดยุคแล้วยุคนี้เป็นปลาที่ว่ายน้ำเร็วเนี่ย จะชนะปลาใหญ่นะครับ ก็ เล่าให้ฟังสั้นๆนะครับว่าการศึกษากับการพัฒนาประเทศเนี่ยมันไปด้วยกันแล้วก็มันก็ เกี่ยวโยงกันตั้งแต่พ่อแม่ซึ่งเป็นครูคนแรกของโลกของลูกเนี่ยนะครับก็ต้องมองให้ กว้างๆเหมือนกันนะครับ มีอะไรเสริมนิดไหม
ก็ มีอะไรก็ ผมว่าถ้าอย่างรุ่นเราเนี่ยพวกเด็กที่ประสบความสำเร็จส่วนมาก บางทีอ่ะมันไม่ใช่เด็กหน้าแถวหน้ามันเลยกลายเป็นเด็ก หลังห้อง
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นด้วยนะ
ใช่เพราะเขาเอาตัวรอดได้ไง
อืม
ไอ้นี่คือการเรียนรู้โดย ธรรมชาติพวกนี้ เขาแก้ปัญหาได้แก้ปัญหาเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอาตัวรอดได้อะ
ปรับ ตัวเป็น
ปรับตัวให้เป็น
ปรับตัวเป็น
ก็ เรียนให้รอด หาวิธีเรียนให้รอดอะไรได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะผมก็ดูเพื่อนๆที่ หลายคน
เอออาก็มีประสบการณ์เนาะ
ก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าโอ้โหเรียนเก่งอะไรเงี้ยก็เรียนเก่งเราก็ อยู่ในระดับหนึ่งแต่พวกที่ เด็กหลังห้องอะมันเล่นอะไรเงี้ยแล้วมันก็เอาตัวรอดได้อะไรเงี้ย
ในเวลา24ชั่วโมงเท่ากันเนี่ย เราไป เน้นในเรื่องของ IQ มากไป
อืม
ยุคหนึ่งเริ่มมีพูดถึงอะไร EQ
ครับ
แล้วพอสังคมมันเริ่มเอาเปรียบกันมากขึ้นเนี่ยมันก็มี MQ เรื่องของ คุณธรรมจริยธรรม
อืม
มันเริ่มมีคำว่า social enterprise ทำธุรกิจ ต้องมองสังคมเนี่ยทุกอย่างมันโยงกันหมดแหละถ้ารู้จัก ที่จะมาลองนั่งคิดนะมันไม่มีอะไรแยกอิสระหรอกเพราะว่ามนุษย์มันก็เจริญเติบโตไปด้วย mindset เนี่ยแต่ละช่วงแต่ละช่วงแต่ละช่วงเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องได้รับการบ่มเพาะมา มันก็เริ่มมีนักธุรกิจที่บอกหมอ ที่ ผ่านระบบการเลี้ยงเงี้ยนะแล้ว เรียก ค่ารักษาเนี่ยเขาเรียกว่าโหแทบจะเรียกว่าแพงมากเพราะว่าขาด MQ ขาดคุณธรรมจริยธรรมเอากำไรสูงสุด
สำคัญจริงๆนะที่สำคัญนะ
เพราะเขาถือว่าอะไรเขาถือว่าเขาเรียนมาด้วยการลงทุนไง
อืม
โอ้เนี่ยไม่ธรรมดานะแล้วพ่อแม่ก็เหมือนกันโอ้โหลงทุนลูกอนุบาลล้านหนึ่ง แล้วอยู่ๆเอาคืนอ่ะ เออ ทั้งที่มันเป็นอาชีพที่จะต้องมี จริยธรรมสูง ไม่เลือกผู้ป่วยอะไรเงี้ย แต่ด้วยความคิดว่าเราเป็นวัตถุที่ ค่าต้นทุนสูงไงเพราะฉะนั้นจะราคาถูก
อืม
ก็ไม่ได้ ใช่ไหม พี่ก็ว่ามันก็น่าคิดนะ
อืมก็มีหลายกรณีบางคนเขาก็ต้นทุนก็สูงเหมือนกัน แต่เขามีอะไรฮะที่พี่บอกอะไรนะ MQ
MQ morality เป็นคุณธรรม
อ่าก็ช่วยงานสังคมอะไรอย่างเงี้ยในฐานะที่ทำหลายๆท่านนะเพราะถ้าดูในเพจของพี่ตึกนี่พี่ตึกได้คุยกับหลายๆท่านเลยนะ
ใช่ใช่ หลายๆท่าน
ที่ทำอย่างนี้นะจริงๆแล้วต้นทุนเขาก็สูงเหมือนกัน นะ แต่ จริยธรรม นะก็สูงด้วย
ใช่ใช่
นะ
ก็เวลาอ่านนะครับพี่เองเนี่ยเวลาอ่านพวกนี้นะพี่ก็จะอ่านนะพวกนี้บทความสั้นๆดีๆแต่เราก็ไม่ได้แค่อ่านผ่านไงพี่ก็จะมานั่งคิดว่าแล้วเราผ่านอะไรมา เชื่อมโยงจุดลองดูซิแล้วก็เราก็ใช้แพลตฟอร์มเนี้ยมาคุยกันนะครับ
อ่า
แต่ว่ามันก็เป็น วิธีการคิดวิธีการเลี้ยงลูกแต่ละบ้านมันก็หลากหลายก็ถูกแล้วธรรมชาติมันไม่มีอะไรที่เป็นบล็อกเดียวกันได้หรอก
อืม เนี่ยยังเป็นคนทั่วไปบางทีอะก็อ่านทั่วไปก็ปล่อยผ่านไปไง
อืม
แต่พี่ถึงเห็นคุณค่านะของบทความนี้นะเพราะมันเกี่ยวกับชีวิตของคน
อืม เขียนได้ดีมาก
และ หลายๆคนเนี่ยกำลังจะเริ่มชีวิตแบบนี้
อืม
นะ
ใช่
ลองคิดดูนิดนึงนะเออมันเป็นประโยชน์ในอนาคตของตัวเอง นะ
แล้วถามว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดเฉพาะในสังคมไทยหรือไม่นะครับอย่างเดียวหรือเปล่าก็ไม่ใช่เพราะว่าพี่ด้วยความบังเอิญอีกพี่ช่วยงานมูลนิธิช่วยแปลเรื่องของพ่อแม่เรื่องของอะไรเนี่ยมาตั้ง10
มา อืม
ปีอ่ะ พี่ก็มีจุดที่จะเชื่อมโยง แล้วก็มาคิดนะอาจจะได้เห็นภาพใหญ่กว้างกว่าก็มาแลกเปลี่ยนกัน
อืม
แต่ก็สรุปนะครับไม่ได้หมายความว่าไปจัดใครไปตัดสินใครทุกคนก็มีวิธีของตัวเอง
อ่า ไม่มีผิดไม่มีผิด ไม่มีผิด
ไม่มีผิด นะครับก็ balance ชีวิตแล้วก็ฟังอะไรก็ปรับได้มีประโยชน์
อืม
หรือเราเองนะครับอาจจะไม่ได้มองบางมุมที่เราคิดไม่ถึงเหมือนกันก็ Facebook เนี่ยมันก็มี คอมเมนต์
อืม
นะครับเห็นด้วยหรือเห็นต่าง ก็พิมพ์เข้ามาช่วยกันทำให้ เราใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับ
ใช่
ให้เป็น สังคมที่มีการ ถกเถียงกันด้วยเหตุด้วยผลนะ
อ่าด้วยเหตุด้วยผลเลือกที่จะดูเลือกที่จะคิด
ใช่ใช่
ให้ถูก
โอเค
นะ
ต้องกลับกรุงเทพแล้ว กลับกรุงเทพแล้วนะครับ
เออมาศรี มาศรีราชา
เที่ยวนี้โอ้โหแบบ
เออรอ
พี่ก็ได้ความรู้เยอะเลย
อ่า
เรื่องโดยเฉพาะเรื่อง ประมง
อ่าแต่ไม่ได้ปูกลับมาเลยอ่ะพี่
เดี๋ยวเรื่องนั้นเราก็
ไว้คราวหน้าแก้มือนะพี่
ต้องมา แก้มือใหม่ต้องแก้มือใหม่
เออ มาแก้มือ
เอาละครับสวัสดีครับ